กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map เอาชีวิตรอด 99 วันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามาท่านผู้ชมเป็นอัปเดตที่จะมี frog เนี่ยมาบุกบ้านเรานั่นก็คือกบนั่นเองเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยขอดู teaser สักหน่อย อ่ะ เสียงแผ่นดินไหว แผ่นดินเขย่า อะไรสักอย่างหนึ่งที่ <laughs> มามีเสียงเพลงด้วยนะ อ๋อโอ้ย70เพชรมันขึ้นอีกแล้วมันขึ้นตลอดเลยวะ โอ้ตอนมองครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นจระเข้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกบนะ The Frog Invasion นะฮะซึ่ง ก็จะมีเจ้ากบเนี่ยมาบุกบ้านเรานั่นเองท่านผู้ชมและเหมือนว่าในอัปเดตนี้เนี่ยจะยังมีในส่วนของคลาสใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือ Poison Master นั่นเองท่านผู้ชมคือคลาสนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นคลาสผู้ใช้พิษนะ200เพชรผมมี213เพชรอะ ซื้อมาเรียบร้อยโอ้โห ผมว่าคลาสนี้เนี่ยน่าจะดีกว่าเอเลี่ยนนะฮะซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยเขาบอกว่าคือพิษของเราเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะฮะสำหรับเลเวล1นะส่วนเลเวล2เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาส 25% นะฮะที่แบบว่าเมื่อ Enemy เนี่ยโดนพิษของเราเนี่ยพิษเนี่ยก็จะกระจายไปสู่แบบว่า ตัวอื่นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมส่วนเลเวล3เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีของแบบว่าพิษของเราด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งผมว่ามันเป็นแบบว่าสายโจมตีอะเป็นว่าผมยังไม่อัพเวลเอ้ยเดี๋ยวเวล2นี่ผมคิดว่า น่าสนใจอยู่นะ <laughs> เวล2เพราะว่าพิษเนี่ยจะกระจายนะฮะมีโอกาส 25% อ่ะเดี๋ยวลองเอาเวล2มาส่วนเวล3เนี่ยเอาไว้ก่อนเอาเป็นว่า ต้องลองนะฮะต้องลองเป็น Poison Master ดูว่ามันจะดีหรือเปล่าท่านผู้ชมไหนลองมาดูซิว่า Poison Master เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างอันนี้กระสุนจำกัดไหมกระสุนไหม <laughs> กระสุนไม่จำกัดผมว่าคลาสนี้เนี่ยอาจจะดีกว่าเจ้าปืนไฟที่ผมซื้อมาอีกปะเนี่ยมีความเป็นไปได้ปะ มีชุดเกราะมาให้ด้วยอ่ะเป็นเกราะพิษอ่ะท่านผู้ชมใช่ปะ เหมือนจะมีชุดเกราะหนามาให้นะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวขอลองใช้ดูดิ อุ้ยใช้ได้นะ ติดพิษด้วยดูดิโอ้ my god ผมว่า โคตรดีอันนี้ควรที่จะไปอยู่600เพชรนะแล้วเอาปืนไฟเนี่ยมาอยู่200เพชรด้วย <laughs> ปืนไฟนี่คือแบบว่าใช้ยากมากก็คือ3นัด reload อะเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า reload นานมาก คือ reload นานมากโอเค reload นานฮะ อ๋อมันข้อเสียก็คือ reload นานนั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่ากระสุนเนี่ยไม่จำกัดนะมันไม่เหมือนปืนไฟนะฮะปืนไฟเนี่ยต้องไปหาถังน้ำมันมาใช้นั่นเองเอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยผมต้องอัปเกรดแคมป์ไฟก่อนโอเคเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมไปช่วยน้องคนแรกกันก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเพราะว่ามันคืนแรกแล้วคือมันจะหมดคืนแรกแล้วสิไม่ใช่อะไรเอ้ยกระสุนปืน น้องคืนแรกนี่น่าจะอยู่ตรงนี้ เจอแล้วฮะแก๊งหมาป่าอยู่ไหน คือผมคิดว่าน่าจะแบบว่าช่วยได้แบบสบายๆ1 1 2เดี๋ยวไม่ติดพิษอ๋อติดโอเคโอ้แต่ว่า คือข้อเสียเดียวคือ reload นานฮะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย คือมันดีหมดเลยอะท่านผู้ชมแล้วก็1 2แล้วก็รอ reload คือ <laughs> คือปืนมันแรงอยู่นะมันแรงอยู่นะพิษเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยท่านผู้ชมอันนี้มา ยิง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 ต้อนมาให้หมดยิงต้อนมาให้หมด เอ้ยเดี๋ยวกระสุนนึกว่า reload เสร็จแล้ว อันนี้1นัดแล้วก็อันนี้อีก1นัด แล้วก็ยิงยิงยิงล่อตรงนี้มาอีก1นัดฮะแล้วก็รอ reload อื้อฮือ คือมันใช้ได้แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือ reload นานไปนิดนึงแล้วคือประเด็น <chuckles> หมาตามเต็มเลยยิงไปเอ้ยตายเรียบร้อย ผมว่ามันดีมากเลยอันเนี้ยคือในตอนนี้เนี่ยต้องรอเป่าฮะเอ้ยกุญแจมาแล้วกุญแจดอกแรกของเรา แล้วก็น้องพี่มาช่วยแล้ว คืนที่1เท่านั้นไม่ต้องร้องนะจ๊ะพี่มาแล้วพี่มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเปิดดูซิเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ขวานสักอันหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมอันนี้ได้ไฟฉายโอ้โฮ ไฟฉายเก่าก็คือ <laughs> ไม่ค่อยอยากได้เท่าไรแต่ไม่เป็นไรครับและในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมาช่วยน้องคนที่2ครับซึ่งน่าจะสามารถช่วยได้แล้วนะเพราะว่าแคมป์ไฟของผมในตอนนี้เนี่ยอัปเกรดไปเวล4แล้ว น่าจะช่วยได้ท่านผู้ชมก็เลยเดี๋ยวต้องเดินมาทางนี้นี่ไง เจอน้องคนที่2แล้วครับซึ่งไหวไหมเฮ้ยเสียงอะไร กบ กบอยู่ในบ่อเดี๋ยวๆๆๆน้องหมา โอ้โฮมันถึกอยู่นะ แล้วคือแบบว่า reload นานอยู่ท่านผู้ชมต้องรอ reload ถ้าเกิดว่า reload ไวกว่านี้เนี่ย <chuckles> มันก็จะดีมากโอเค2แม็กเท่านั้นครับตอนนี้เนี่ยผมเจอเจ้ากบแล้วครับเห็นเปล่า มันอยู่ริมน้ำคืออ๋อเจ้ากบเนี่ยจะเกิดตามน้ำแล้วคือมีกุญแจเหรอ กุญแจอะไรอะอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ากุญแจเนี่ยคืออะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองเคลียร์เจ้ากบดูไหนลองเคลียร์เจ้ากบ โอ้เดี๋ยวๆกระสุน reload เดี๋ยวๆๆเจ้ากบตีเราแล้วเจ้ากบโดนพิษด้วยอะท่านผู้ชม โดนพิษด้วยเหรอ ก็คือแบบว่าเดี๋ยวลองดูตรงนี้ จะได้กุญแจไหมแล้วนี่กุญแจอะไร กุญแจ คุณรูปกุญแจคืออะไร <chuckles> อันนี้ผมไม่แน่ใจอะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาช่วยน้องกันก่อนดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องจะเหงาหงอย มาสิ เจ้าหมา เข้ามา ตรงนี้เดี๋ยวๆๆๆ reload ยังไม่เสร็จ reload นานมาก ไหวไหมยังน่าจะยังไหวนะ ได้หมาตัวหนึ่งครับคือต้องใช้2แม็กนะ6นัดนะท่านผู้ชมในการเคลียร์เจ้าหมา แต่ว่ายังพอได้ครับยังพอได้ คือตัวหลังติดพิษด้วยเปล่า ไม่แน่ใจตัวหลังไม่น่าจะติดพิษนะเนี่ย โอ้โฮพลาดไปนัดหนึ่งนะ <chuckles> เดี๋ยวๆๆๆๆๆโอ้ๆๆๆเหมือนน้องหมาจะติดพิษนะถ้าเกิดว่าหมาเนี่ยตีเราเหมือนหมาจะติดพิษด้วยนั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะไม่รอดแล้วว่ะ โอเคครับและในตอนนี้เนี่ยผมได้กุญแจช่วยน้องคนที่2มาแล้วมา คือเมื่อกี้เนี่ยไปพลาดนิดหน่อยอะ ดูสิน้องคนที่2พี่มาช่วยแล้วไม่ต้องร้อง มาเข้ากระเป๋า <chuckles> <chuckles> คือทำไมน้องต้องเข้ากระเป๋าทำไมไม่เดินไปบ้านเองไม่เข้าใจ อันนี้ขอของดีๆอื้อฮือ กระเป๋านี่ผมมีแล้วอะดิผมไม่เอาแล้วอะอยากได้อะไรที่มันแบบว่ามันมีประโยชน์มากกว่านี้อะเออ ก่อนอื่นเดี๋ยวดูในนี้ซิมีอะไรไหม มีของดีๆไหม ธงถ่านอะไรมีไหมเหมือนจะไม่มีโอ๊ย Bandage ของดีมากเหมือนว่าในตอนนี้จะมีเจ้ากบสีฟ้า อยู่ที่ริมตลิ่ง คือผมไม่แน่ใจว่าเจ้ากบตัวนั้นมันโหดร้ายอะไรหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองเข้าไปดูนะฮะเหมือนว่าเจ้ากบสีฟ้ามันจะมาหาผมแล้ว ก็คือเรียบร้อย คือโดนพิษไปสิเจ้ากบโดน <chuckles> โดนอ้อ คือมันก็เอาพิษมาใส่ผมเหมือนกันว่ะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวกบสีฟ้าพอมันตัวแตกแล้วมันแยกร่างเป็นกบเขียว ผมว่าอันนี้ ไม่ใช่แล้วมันคือมันเป็นกบแยกร่างอะท่านผู้ชมผมว่าผมไปดีกว่าเหมือนว่าผมจะเจอที่หนึ่งที่ค่อนข้างดูเหมือนจะเป็นที่ที่อันตรายมากท่านผู้ชมเพราะว่า เรานั้นเจอกบที่ แปลกๆเป็นกบม่วง กบที่ดูแปลกที่สุดนะฮะมีน้ำวนอยู่ด้านล่าง คืออันนี้คืออะไร คือ น้องเป็นกบน้องใจเย็นๆ <chuckles> น้องแบบว่าอุ๊ยๆๆอุ๊ยๆๆโอ้หมา โถ่เอ๊ยมาทำไมเนี่ยเจ้าหมาก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาแล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยมันตอนกลางคืนเดี๋ยวค่อยมาตอนเช้าอีกทีหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชมและในตอนนี้มาถึงเวลาอันเป็นสมควรแล้วที่เรานั้นจะไปดูที่อะไรก็ไม่รู้อะมันคืออะไรอิเวนต์เหรอเออไม่แน่ใจอะอันนี้คืออะไรอะเดี๋ยวขอโอะ ถึกอยู่นะเจ้ากบม่วง เจ้ากบม่วงใจเย็นๆคือเราค่อยๆคุยกันได้ <chuckles> ก็คือค่อยๆกระดึ๊บมาด้วยนะเอาไปสิ คือพิษเจอพิษไง คือแบบว่าพิษมันต้องล้างด้วยพิษนะท่านผู้ชมเออคำนี้เนี่ยใช้ได้ใช่เปล่าวะ อะก่อนอื่นขอแบบว่ายิงเจ้ากบไปก่อน คือเจ้ากบตัวนี้มันจะต้อง drop อะไรสักอย่างหนึ่งให้ผมแหละผมคิดว่า drop ไหมแต่ประเด็นคือก็อื้อฮือแล้วคือล้ม <chuckles> คือเอาปืนอื่นก็ได้เอาปืน มี เอาเรียบร้อยไปสิเจ้ากบเฮ้ยเดี๋ยวๆๆมันยังไม่หมด มันยังไม่จบครับ มันยังมาอีกเป็นกบฟ้า มาสิมาสิ โอ๊ยเดี๋ยวๆๆๆมาสิเจ้ากบฟ้า คือเดี๋ยวมันจะต้องออกมาเป็นกบเขียวนั่นไง <chuckles> เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวผมเอา spear ไล่ทุบหน้ามาดิมาดิเรียบร้อยกบฟ้านี่สู้ได้ไหมเอา spear เออสู้ได้ เออแต่กบม่วงนี่ไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้แยกมาเป็นกบเขียวอะโอเค คือมันแยกร่างเรื่อยๆอะแล้วประเด็นคือได้กุญแจมาเหมือนจะได้มา กุญแจ2อัน ไหนมาดูซิว่าด้านล่างเนี่ยคืออะไรผมไม่แน่ใจว่า ในบ่อน้ำวนนี่คืออะไรเขาบอกว่า ห้ามลงไปคืออะไร อันนี้คือมันมีเขียนไว้อยู่ว่าห้ามลงไปแต่คือแบบว่าผมก็ อยากรู้อยากลองว่าข้าง <chuckles> <laughs> ข้างล่างมันคืออะไรเอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยมันสามารถโยนกุญแจได้เปล่า เออโยนกุญแจลงไปไม่ได้เหรอ คือแบบเดี๋ยวลองดูดิ เออนี่ได้ไหม ไม่ได้อะ คือมันมีขึ้นกุญแจอยู่แต่ว่าผมไม่รู้อะไรเอาเป็นว่า ไหนๆก็มาแล้วโดดลงไปดู อืม อืมอ๋อ นี่มัน เมืองใต้น้ำท่านผู้ชมคือเป็นที่ไหนอื้อฮือ1 2 3 4 5 6 7 <laughs> ใช้กุญแจทั้งหมด8ดอกท่านผู้ชมแล้วข้างหน้าเนี่ยเหมือนว่า จะมีหีบสมบัติที่ เอาเป็นว่าอะตอนนี้เนี่ยเราได้กุญแจมา2ดอกแล้วครับขาดอยู่ประมาณ6ดอกคือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ากว่าเราเนี่ยจะหากุญแจครบทั้ง8ดอกเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ